คืนนี้ มีดาวอยู่ทางฟ้า ฉันนอนไม่หลับ ก็มันคิดถึงเธอ ใกล้จะเที่ยงคืนแล้วยังคงตานอนไม่ได้เลย เพราะมันคิดถึงคิดถึงเธอไม่รู้ต้องทำยังไงยังความคิดถึงไม่ได้จริงๆได้แค่นั่งนับดาวอยู่อย่างนี้นับดาวที่ลอยอยู่บนฟ้าหนึ่งดวงสองดวงสามดวงสี่ดวงนับดาวใกล้จะหมื่นดวงแล้วแต่ทำไมยังคิดถึงคิดถึงเธอไม่หายสักที นาฬิกาบอกเวลาที่ห้าสิบห้านาทีนับดาวยังไงทำไมคิดถึงแต่เธอ นับดาวเท่าไรไม่ช่วยอะไรฉันเลย ฉันเลย ฉันคิดถึงเธอไหม ฉันคิดคิดคิดถึงเธอรู้ไหม ฉันคิดคิดคิดถึงเธอรู้ไหมไม่รู้จะห้ามยังไงมันห้ามความคิดถึงไม่ได้เลย ความคิดถึงของฉันมันมีมากกว่าดาวทุกดวงบนฟ้า ฟ้าเริ่มสว่างดาวเริ่มจะหายไป แต่ฉันยังไม่หายยังคงคิดถึงคิดถึงเพียงแต่เธอฝากดาวทุกดวงที่นับคืนนี้โปรดช่วยบอกเธอทีว่าคิดถึงคิดถึงเธอให้เธอได้รู้ตัวสักทีว่ามีใครคิดถึงอยู่ตรงนี้แต่แต่นั่งนับดาวอยู่อย่างนี้นับดาวที่ลอยอยู่บนฟ้าหนึ่งดวงสองดวงสามดวงสี่ดวงนับดาวใกล้จะหมื่นดวงแล้วแต่ทำไมยังคิดถึงคิดถึงเธอไม่หายสักที นาฬิกาบอกเวลาที่ห้าสิบห้านาทีนับดาวยังไงทำไมคิดถึงแต่เธอ นับดาวอยู่อย่างนี้นับดาวที่ลอยอยู่บนฟ้าหนึ่งดวงสองดวงสามดวงสี่ดวงนับดาวใกล้จะหมื่นดวงแล้วแต่ทำไมยังคิดถึงคิดถึงเธอไม่หายสักที นาฬิกาบอกเวลาที่ห้าสิบห้านาทีนับดาวยังไงทำไมคิดถึงแต่เธอ บอกเวลาที่ห้าสิบห้านาทีนับดาวยังไงทำไมคิดถึงแต่เธอนับดาวเท่าไรไม่ช่วยอะไรฉันเลยฉันคิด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 ถึงเธอรู้ไหม ฉันเลยฉันคิดคิดคิดถึงเธอรู้ไหมไม่รู้จะห้ามยังไงมันห้ามความคิดถึงไม่ได้เลยนาฬิกาบอกเวลาที่ห้าสิบห้านาทีนับดาวยังไงทำไมคิดถึงแต่เธอนับดาวเท่าไรไม่ช่วยอะไรฉันเลยฉันเลยฉันคิดคิดคิดถึงเธอรู้ไหม โอ้ ฉันคิดคิดคิดถึงเธอรู้ไหมไม่รู้จะห้ามยังไงมันห้ามความคิดถึงไม่ได้เลย ฟ้าและดาวบอกเวลาที่ห้าสิบห้านาที